สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงการให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็กำลังใจดีๆกับแอร์เสมอมาเลย วันนี้เราจะทำเป็นแรนดอมสั้นๆกันนะคะ ในหัวข้ออะไรคือสิ่งที่คุณควรโฟกัสในช่วงนี้นะคะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณอาจจะมองข้ามไปหรือว่านึกไม่ถึงนะคะ ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์ตัวตนของคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามาเปิดดูคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามถ้วยนะคะ เป็นคนน่ารักจิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้ดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานราชการ ทหาร ตำรวจ งานปกครองนะคะ งานที่ต้องเอ่อใช้เรื่องของการคิดวิเคราะห์นะคะ มีต้องใช้ความละเอียดรอบคอบให้มากๆ อาจจะทำเกี่ยวข้องกับพวกบัญชี การเงิน กฎหมายนะคะ เรื่องของตัวเลขนะคะ เรื่องของสถิติแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างภาษานะคะ หรือว่าทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ ทำงานในองค์กรต่างประเทศแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ อ่า ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ ตัวคุณเองเนาะ เป็นทั้งคนธาตุน้ำนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกมีน รวมถึงคนที่เป็นธาตุลมเกิดในราศีเมถุนตุลกุมนะคะ ทีนี้แล้วมาดูกันหน่อยนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสในช่วงนี้นะคะ โอ้ย Empress นะคะ เจ็ดถ้วย ความสวยความงาม การดูแลตัวเองนะคะ สิบไม้เท้า ขออีกสักใบนะคะ อัศวินถือถ้วย อืม มีไพ่ถ้วยขึ้นมาสองใบนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย รวมถึงไพ่ Empress ตรงนี้นะคะ ลักษณะเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ อย่างหนึ่งเลยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลตนเองนะคะ การดูแลตัวเอง การหันกลับมารักตัวเอง รวมถึงการให้ความรักนะคะ การเป็นที่พึ่ง การช่วยเหลือ การดูแลคนอื่นนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ตอนนี้นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้ว คุณจะมีอะไรที่คุณเนี่ยอยากจะทำหลายอย่างเลยนะคะ อา อาจจะตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องนำสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยนำมาเขียนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นแบบเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยากเรียนภาษานะคะ อยากจะขายของออนไลน์นะคะ อยากจะทำงานจิตอาสา หรือว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะ อยากถ่ายภาพให้สวยๆ หรือว่าอยากจะแบบ เอ่อ อยากจะเก็บเงินนะคะ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ ตอนนี้คุณมีไอเดีย คุณมีความคิด มีความฝันบรรเจิดเนี่ยหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเราก็อาจจะทำไม่ได้พร้อมๆกันในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ บางทีเรามีงานประจำนะคะ บางทีเราเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยไพ่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสนะคะ ในตอนนี้ก็คือว่านำสิ่งที่คุณคิดนะคะ ไอเดียที่คุณอยากจะทำทั้งหมดเนี่ย เขียนลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็นำมาจัดลำดับนะคะ อะไรควรทำก่อน อะไรควรทำหลังนะคะ อันไหนที่ยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนนะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หัวหน้าหรือว่าลูกลูกค้าเขาให้งานเนี่ยปริมาณงานเยอะนะคะ ให้งานเรามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำมาจัดลำดับความสำคัญนะคะ ตามความเร่งด่วนก่อนก่อนหลัง อันไหนต้องรีบทำนะคะ หรือว่าอันไหนแบ่งให้คนอื่นช่วยได้บ้าง อันไหนที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการโฟกัส เป็นเรื่องของการบริหารงาน บริหารเวลานะคะ แล้วก็มันเป็นไพ่ Empress นะคะ หมายถึงเรื่องของการดูแลตัวเองก็ได้นะคะ การดูแลคนอื่นให้ เขามีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสุขกายสุขใจเนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ คุณไพ่สามถ้วย แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะทำงานอย่างหนักนะคะ คุณคอยช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย คุณอาจจะหลงลืมนะคะ ละเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้ควรจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะคะ บางคนเนี่ย ดูแลมากไปนะคะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นง่ายก็ต้องอ่ะหันมาเลือกทานอาหารกันนิดนึงนะคะ ลดอาหารประเภทแป้งหรือว่าพวกน้ำตาลนะคะะหันมาทานอาหารที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ใจตัวเองนะคะ หันมารักตัวเองให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจให้เราดีขึ้นนะคะ ทำงานหนักมามากแล้วนะคะ ก็ควรที่จะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง หันมารักหันมาใส่ใจตัวคุณเองบ้างนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณโฟกัสในช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ